วันนี้เรากลับมาที่เมืองร้างเพื่อเจอสัตว์ประหลาดหน้ายิ้มอีกครั้ง โดยวันนี้เรามีเป้าหมายว่าเราต้องอยู่เมืองนี้ให้ได้ สิบ คืน โดยทุกๆคืนนั้นเราจะโดนบุกจากพวก GEF หรือพวกหน้ายิ้มแน่นอน ซึ่งพวกเราต้องสร้าง ต้องสู้ ต้องฟาร์ม มาดูกันว่า สิบ คืนนี้ผมจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ไปรับชมกันครับ
หอคอยที่คุณเคยสักอย่าง
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
อยู่พี่
มาดิ มาดิศาสตร์มาดิมาดิ
โอ้ยเจอลูกซอง
มาดิมาดิ
เจอลูกซอง
มาดิเฮ้ยแต่กูเบื่อแล้วดิอยู่หอคอยแล้วไปอยู่ที่อื่นไหม
เอาวะล่ะพี่เฮ้ยแต่ บ้านมันพังง่ายว่ะ
อุ้ยมีตังค์ด้วยออกไปว่ามันต้องมีร้านค้าเพิ่มเข้ามาใช่ปะ
อ่ะฮะ
อุ้ยกลัวอะไรอ่ะ
ไปไปเดี๋ยวพี่ไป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 
โอ้มันกินเข้าไปทั้งตัวเลย
เจอสัตว์ประหลาดหน้าโรนัลโดอ่ะพี่สัตว์ประหลาด
อุ้ย เออ เออ
สัตว์ประหลาดหน้าโรนัลโด
ใช่
เฮ้ยอยู่หลังนี้ป่ะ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 
ไหนวะสัตว์
หลังครีมหลังครีมหลังครีมหลังนี้แหละ
ออมแล้วไม่ไปฟาร์มของกันอ่ะพี่
ประหลาด พี่เจไปวะ
ฟาร์มดิฟาร์มดิฟาร์มดิเธอเอานี้ไปไหมเธอไปป้องกันตัวเอาไปแล้วก็กินด้วยนี่ช็อกโกแลต
ลา
กินแล้วเพิ่มเลือด
ลา ลา
มันจะมืดยังวะอุ้ย
สู้ๆพี่
เชี่ยเกือบตายเฮ้ยจำทางได้ปะเนี่ยใครวิ่งมาเนี่ยจำทางให้ได้นะเว้ยตอนคือเราต้องอยู่ด้วยกันนะ
ผมก่อนผมก่อน
เธอมืดแล้ว
พี่เซนจะไปช่วยหลังพี่เซนหลังหลังหลัง
ชิบหายละชิบหายละ
ไม่ใช่พี่เซน
อ่าไม่ใช่พี่เซนขอโทษครับผมจำคนผิดครับ
ไม่เราบ้านเราอยู่ไหนอะบ้านเราอยู่ไหนอะจำบ้านไม่ได้อะเราไปอยู่กับไอ้เจอรี่ก่อนเหรอเจเจอรี่มันสร้าง
เอาอย่าง
วิ่งว่า
ฐานทัพอยู่อะเฮ้ยน้องพี่คงยังกลับบ้านตอนนี้ไม่ได้นะเว้ยพี่ต้องอยู่กับไอ้เจอรี่ก่อนวะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเจอกัน
ไม่พี่
คืนนี้ขอใส่อยู่ที่มาก่อน
บ้านเรา บ้านเราต้องไปเลี้ยวเลี้ยวขวาไงเอ้ยเลี้ยวซ้าย
พี่ชักยัง พี่นี่มัน
ไม่เธอเราจะวิ่งไปไม่ทันดิเราอยู่นี่ก่อนนะเราอยู่นี่ก่อนนะชั่วคราวคืนนึง
ทำไมมันมีอะไรกลางคืนอ่ะ
อันนี้เดี๋ยว
กลางคืนมันจะมีมันจะมีสุ่มสุ่มสัตว์ประหลาดมาบุกบ้านฮัลโหลใครมีค้อนนะเธอปิดประตูให้หน่อยดิปิดไม่ได้ปิดประตูปิดหน้าต่าง เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยฝั่งหนูเจอบอสปะวะ
ไม่เจอพี่
เราเจอบอสบอสอยู่กับเราเธอบอสอยู่กับบอสอยู่กับเราบอสอยู่กับเรา
พี่
เฮ้ยฝั่งเราโล่งไว้ฝั่งเราโล่งอยู่อ๋อแม่งอยู่ด้านบน
พี่ บอสอยู่กับเรา
ต้มดีเลย
เออเต้กระสุนหมดเต้ยิงให้หน่อย สวย
โอ้ย
บอส
แล้วฝั่ง
เราทำอะไรมาไม่ได้บอสอะเรียบร้อย
ตุย
เอาเอาปิดแบบเหมือนวันนั้นอะ
ตุย
จัดไป
กูขี่อุ้ยพี่
มันเกิดยังไงอ่ะ
ป่าตาย
ทิ้งซองไว้ด้วย
เอื้อ เชี่ยมันมาบุกเรามันไม่บุกฝั่งนู้นนะดิ
ฝั่งนี้โดนอยู่บ้างพี่
อ๋อโดนอยู่บ้างนิดหน่อย
ใช่ใช่
เกิดที่ไหนก็ไม่
<laughs>
ไม่งั้นพี่จะโดนปาร์ตี้หมด
อุ้ยมันมีปืนพกเข้ามา เชี่ยโคตรเท่เลยปืนพก
พี่อยู่ข้างนอกพี่ไอถ้าพี่ไปนอกกันพี่อาจจะโดนสะดาบ
ไม่ได้ยินเสียงปืนว่ะ
ลาบุชิบหายแล้วผมอยู่ลาบุ
เฮ้ยใครวะน่ะเรืองแสงตัวเรืองแสงปืนพกแกบอกเสร็จโจรฮัลโหลใครอยู่ใกล้กูบ้างมาเก็บปืนพกมาดิเฮ้ยเนี่ยใครมาน่ะเธอมานี่เธอมานี่มันมีปืนพกอยู่นี่นี่นี่ปืนพก
ใครโดนซวบอยู่ เอ้ยทำไม
โอ้ย
นี่นี่นี่
หลบเนี่ยหลบหลบนี่นี่หลบนี่นี่นี่
สวยเธอ
ใช่
ทำไมกระสุนน้อยจัง ไอ้ที่ยิงไม่โดนเลย เดี๋ยวกลับบ้านครีมก่อนละบ้านครีมมียาป่ะวะ
มีอยู่กล่องเดียวพี่
มีตัวเข้ามา สวยโอ้โหอย่างกับปืนกล บ้านคีบ้านเราหลังนี้ป่ะวะ
โอ้ยเหี้ย
ใช่พี่หลังนั้นแหละหลังนั้นแหละ
สวยเธอเธอไปเอาไปเอาไปเอามียาใหญ่ใช่ปะ
ใช่พี่
เธอไปเอายาใหญ่บนบ้านคีมาแล้วเฮ้ยฮัลโหลทำสัญลักษณ์หน่อยดิว่าบ้านหลังนี้คือบ้านพักพิงกูทำเองตัว X
ได้พี่เดี๋ยวผมทำให้
นี่
จังหวะนี้การช็
สวยน้อง
ขอขึ้นบนหลังคาก่อน
อตการเอฟยูเดช็อต ที่หายไปไหน
แป๊บนึงนะเตะ
รอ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 
เอ๊ะ
เฮ้ยพีมาดูนี่ดิไอพีมึงอ่านคำนี้ดิอ่านว่าอะไร
ฮะ
แล้วมึงอ่านนี่ดิตรงพื้นอ่ะอ่านว่าอะไร
เอาตลกเหรอ
โอเคก็ตอนคืนก็มาลงกันหลังนี้ใช่ปะจะได้ช่วยกันแต่ว่าไม่น่าไม่น่าดีเท่าไอ้นี่หรอกเพราะว่าตัวใหญ่มันพังไปด้วยนะเว้ยแต่ไม่ได้เรามีช่างเต้กับช่างปาล์มอยู่ไอ้เต้มึงมีคอมไหมเนี่ยมึงเอาเอาคอมไปไหม
เต้มีค้อนพี่มีสองคนเลยเนี่ยค้อนตีบวก
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ตายแล้วมันไม่ลบวันแล้วว่ะเอาเว้ยเป้าหมายของเราคือเจ็ดวันเว้ย
สักสิบไปพี่ไป
โหเชี่ยนี่นี่นี่ฐานทัพเนี่ยกูจะบอกว่ากำแพงอ่ะกำแพงกำแพงอ่ะต้องเสริมด้วยไม้อีกชั้นหนึ่งนะเว้ยเพราะว่าตัวใหญ่มันพังกำแพงพังเลยเว้ย
เรียนเรียน ที่เรา
โอ้ยจัดไปเลยพี่
แต่ว่าบันไดไม่ต้องปิดก็ได้เราแบบคอยคุมตรงบันไดไอ้เหี้ยพีมึงทำเหี้ยอะไรด่ากูอยู่อ่ะ ไอ้เหี้ยชื่อกูยังเขียนผิดเลยควาย
อุ้ย
ฝน
พี่
ตกแล้วไอ้ออมนำทางมิโก้มาด้วย
มามาตามมาตรงนี้
เฮ้ย
เธอเธอตามไอ้ไอ้ไอ้แมวไปก็ได้
อยู่ที่บ้านหลังที่มันพังอ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
อ่าฮะ
เราไม่มาไม่มาหลังไม่มาหลังเนี้ย
นั่นน่ะสิ
มันไม่
ไอออมมึงไว้ใจได้จริงปะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ลงลงร้อยพี่
ชิบหาย
หลงร้อย
เปล่า
ไม่กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
นี่พี่
มาเร็วมาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
เอ้ยคือเขามาถูกทางแล้ว
เนี่ยผมบอก
ขึ้นขบวนขึ้นขบวนชั้นสองชั้นสองชั้นสองดูดูดูขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสองเร็ว
เนี่ยมากับผมไม่มีหลง
อย่าหยุดวางไม้น้องอย่าหยุดวางไม้
โอ้ยโดนกัดโอ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยไม้พังตรงนั้นไม้พังตรงนั้นไม้พัง
ปุ้มช็อตการช็อตการคุณจะเลื่อนใส่กูนะ
มีเติมไม้หน่อยครับหน่วยหน่วยเติมไม้
ว่าวัว อุ้ยเฮียมันอีหิมหักหลอดเลย
สวย ถ้าหลังนี้พังก็คือเราเราแพ้เข้าใจปะ
พี่
โอเคพี่ถ้าเราก็ไปให้บอสพังหลังอื่น
ฉะนั้นเราต้อง ฮะ
เราก็ไปอยู่หลังอื่นให้บอสพัง
เพื่ออะไรเฮ้ยแต่ถ้าบอลพังหลังคาป่ะเราก็จะได้ด่านฟ้านะเว้ย
แต่มันไม่ปลอดภัยอะดิพี่
เช้าวันสดใส รอรอ
เฮ้ยเต้กูมอบหน้าที่มึงได้ปะ
มาพี่
ปูมึงเห็นทางนี้ป่ะเนี่ยในนี้ทางขึ้นแล้วมึงปูไม้ให้เป็นชั้นสองดิ มึงทำได้ปะมึงทำได้ปะ
ไอ้เหี้ย
มึงสามารถปูไม้เป็นชั้นสองได้ปะ
น่าจะได้อยู่
โอเคความจริงแล้วถ้าเราแยกกันอ่ะมันก็จะเฉลี่ยกันบุกแล้วบางคนก็อาจจะไม่โดนบุกแต่ว่าเราลงความเห็นด้วยกันว่ามันไม่มันความมันของมันคือการที่เราโดนลุมกระทืบแล้วเราก็ปกป้องฐานของตัวเองอุ้ยกระสุนลูกซองเชื่อแต่ไม่มีปืนลูกซองเก็บมาก่อนได้ปะ
สุดท้าย
ก็เลยทิ้ง
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยว่ะ
เดิน
เกือบตายเนี่ยไม่มียาโรงโรงพยาบาลมียาป่ะเธอเดี๋ยวได้เวลาเดินกลับแล้วมันจะมืดแล้วผมเขาว่านะ
โอเค
เธอเดินกลับเธอจำทางได้ไหม
จำไม่ได้แต่ว่าไปได้อยู่บ้านอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะ ขวาเธอตามมาเขาจำได้นู่นไอเซนไอเซนนำดิเซนเซนบอกหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันมันมันเขียนอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยพ่อ โอ้สร้างสรรค์ทั้งนั้นแต่ละอย่างไอ้เฮียนี่ก็เหมือนกันอีกตัวเนี่ย
ผมเริ่มตั้งแต่แรกเลยพี่
ไอออมเข้าบ้าน
อ๋อโอเคแบบ
เธอบ้านอยู่ขวาเนี่ยโอ้ยสัตว์นึกว่าบ้านผีสิงนะกูบอกเลยถ้าไม่ถ้าไม่รู้ว่าข้างในมีคนอยู่อะมีใครขึ้นวิ่งบอกเลยนะจะได้เตรียมจัวเตรียมเตรียมจัวคืออะไรเตรียมตัวถูก
โอ้โห
โอเคพี่ชั้นสองพี่
พี่ดูชั้นสองดิ
เชียชั้นสองมีชั้นสองแล้วเชีย
โอ้โห เยอะ
เนี่ย
ของแท้
เนี่ยวิศวกรสามคน
สุดยอดว่ะน้อง ขอลูกซองกันเก็บกระสุนมาเต็มตัวเลยเต็มจัวเลย
โยนไป
มีใครขึ้นวิ่งบ้างมีใครขึ้นวิ่งบ้างโหแหลกสัตว์แหลกสัตว์แหลกจัดแหลกจัดแหลกจัดรอหลังคาพังนะเว้ยเธอเธออยู่ชั้นสองก็ไม่ได้ปลอดภัยนะหลังคามันพังได้นะสมมติถ้ามีบอสมา
โอ้ยชิวๆเว้ยชิวๆเว้ย
ปิดราคาพี่
ต้องยิงลอดช่องยิงลอดช่องลิงยิงลอดช่องลอดช่อง
โอ้โห
เหมือนเสียงบอสปะวะ
อุ้ยโอ้หลังคาพังหลังคาพัง
ไอ้เหี้ยหลังคาพังแล้วไม่เป็นไรน้องมายังได้อยู่พี่พี่สร้างชั้นสองมาเพื่ออย่างเงี้ยแหละความจริงอะ
โอ้โหโล่งโจ้ง
ไอ้เหี้ย
มายังได้อยู่มายังได้อยู่เฮ้ยต้องถือต้องถือต้องถือขอคนหนึ่งนะเว้ยเมียเมียเมียเราแตกพ่ายแน่
ดีนะหลังคา
พี่ด้านบนนี่เพียบเลย
กูไปเช็คให้ เฮ้ยบอสตีเดียวตายนะบอสตีเดียวตายอุ้ย
โอ้ยอย่างเยอะเลย
สวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่ามาทีเดียวตาย
ไอ้บอสมาเหรอพี่
ยิง
บอสมาบอสมาบอสอยู่บนหลังคา
เชี่ย
เราทำอะไรไม่ได้อย่ายิงอย่ายิงบอสมันยิงไม่ตาย
ไปลงอีก
มาดิเชี่ยมาดิ ความจริงกระสุนมันแยกกันนะเว้ยใครที่แบบไม่เคยเก็บปืนพกอะลองเก็บปืนพกขึ้นมาก็ได้นะกระสุนมันน่าจะไม่
อ๋อเหรอ
อุ้ยเชี่ย
จำมั้งลองเก็บมาดิ ถ้ามีถ้ามีกระสุนนะแล้วกระสุนเรียบร้อย เชี่ยแมวชักกระตุกเลยเชี่ยแมวดิ้นเลย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
แมวชักแดกแดกแดกเลยอะ แมวหยิบขึ้นมามีมีกระลูกปะ เธอ อุ้ยบอสมันบอสมันยิ้มกุ้มกิ่มด้วยมันยิ้มแบบ
ยิ้มเหมือนคนเมาไอ้
ดูดิ ดูมันยิ้มกุ้มกิ่มเดี๋ยวไปแล้วบอสไปแล้ว
ปั๊มยินดีๆปั๊ม ยิงไม่โดน
โอ้ โอ้ยดอทคอร์ส
ไอ้ปาล์มตายเรียบร้อย เยี่ยแม่งยิงยากปืนพกอะ
ความจริงเลยขอของบอกเลย
มาดิสด สวยสวยน้องคืนที่สี่ผ่านไปด้วยดี ขออนุญาตใช้ยาใหญ่ตอนนี้ต้องฟาร์มของเพิ่มและยาหมด
เออผมว่า ผมว่าเราต้องปูพื้นด้วยว่ะพี่
เต้หลังคาสูงไปวะเต้
เป็นไปได้วะสมมติถ้าบอสมันบุกมาจากชั้นหนึ่งก็ตัวอยู่
เออ
ไม่ไหนชั้นสองชั้นสองก็ safe แล้วมึงมามึงมาต่อเติมชั้นแรกวะล่ะกูว่ามามาปิดชั้นแรกน่าคุ้มกว่ายังไงมึงก็สแปมมาได้แบบไม่จำกัดอยู่ละขออนุญาตกันไปฟาร์มนะ ทำลูกศรแล้วกันนะเฮียจะได้แบบชี้ทางคนหลงทางแบบไอแมวไอแมวตัวนั้นอะ
ไม่เป็นไรพี่ลง <laughs> ลงร้อยพี่
ชิบหาย
เขาว่าเขาก็เลี้ยวถูกนะ
ไม่ผมผมรู้อยู่แล้วไงเมื่อกี้ผมเล่นมุกเฉย
อ๋อแบบมึงจะทดสอบทดสอบคือแบบคนใหม่ว่าแบบจะจำทาง
เต้เต้ตอนนี้ทำหลังคาก่อนเต้
ๆเออ
บ้านถูกไหมอะไรเงี้ยหรอ
ใช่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 
เชี่ยมันทดสอบเธอว่ะไอแมวอะ
โอ้
ถ้าผมไม่นั่งทำตั้งแต่แรกพี่ก็ไม่เจอหรอกใช่ปะ
<laughs> ดูคำพูดมันดิ
ใช่เหรอ
ดูคำพูดแม่งดิ ทำลูกศรก่อน กูว่าลูกศรกูเนี่ยต้องต้องช่วยใครสักคนหนึ่งได้แหละในสักวันหนึ่งอะ
พี่แล้วพี่เป็นลูกสอยผมเหรอช่วยได้หลายคนเลยนะส่งร้อยพี่ส่งร้อยพี่
ชิบ ชิบใครมันทำสูงอะไรขึ้นมาขนาดนั้นอะ
สัญลักษณ์บ้านไงแต่ไม่ใช่ท้องฟ้าเลยนะ
ใช่เหรอไอ้เฮียเต้ทำเหรอ กูเห็นมึงแต่เขียนอะไร
แล้วผม
ไหนสัตว์ไม่เห็นเขียนอะไรมีประโยชน์เลยเฮีย
แล้วผมประกอบหลังคาบ้านให้ใหม่พี่
ผมผม แต่ว่า
โอ้ยไอ้เฮียมืดแล้วกูยังไม่ทำอะไรเลยมัวแต่ดูแม่งเนี่ยไอ้เต้มึงสร้างตึกเหรอ
เขาประกอบหลังคาบ้าน
<laughs>
ไม่เชื่อไปเข้าบ้านทุกคนเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านทุกคนขออยู่รวมหลังนี้ทุกคนไอเซนเลือดดินเหลือปิดหนึ่งอ่ะไม่ไม่โอ้โหไม่มียาเลยนี่ว่าฮัลโหลใครฟาร์มยามากูนี่เองเซนมาเอาช็อกโกแลตไหมกูได้กระสุนลูกซองมาถ้าจะไม่ผิดโอเค
แมวแมวพยายาม
มา อย่างน้อยมีกระบอกขอบคุณเลยพี่พี่ก่อนขอบคุณครับพี่ไฮ
ทำ สุดโง่
มึงพูดอะไรนะเมื่อกี้
ไอ้เอาอย่าบัง
กากฮะ อะไรอ่ะเฮียกูแย่งแม่แดกแม่เลยโซดาเนี่ย กวนตีนักไม่ต้องกินโซดาเฮ้ยน้องพี่ให้ไปทำชั้นแรกแล้วทำไมเรามาทำชั้นสามอ่ะ
ไม่ผมทำหลังคาไงพี่
อ๋อถ้าหลังคาขึ้นมาใหม่
ใช่ ใช่ใช่
ราคาใส่ชุดสีต่อเลย
ไม่แต่ว่ามันจะบุกนะไม่ไม่ลงไป standby จริงเหรอของกูขึ้นวิ่งมีมีบอสแน่มีบอสแน่แน่ของกูของกูขึ้นวิ่ง
ไปแล้ว
เจอกันละ
เธอ
หืม
ปลอดภัยชัวร์ดูนี่
เธอจะปิดตายมันเหรอ
ปลอด
<laughs>
พี่อยู่คนเดียวพี่
เฮ้ยบอสมันอยู่ไหนวะมันอยู่ชั้นแรกเหรอระวังนะเว้ยระวังนะเว้ย
พี่เต้กูไม่นั่งโง่แล้วไอ้สัตว์
บอสไปแล้วพี่บอสบอสไปแล้วพี่บอสบอสไปแล้วพี่บอส
บอสไปแล้วเหรอไปไวยังวะมันก็ไม่มีอะไรคืนนี้สบายสบายวะเฮ้ยพรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปใครใครเป็นหน่วยฟาร์มอ๋อมันพังมันพังบ้านเราเวอะเลยโดนบอส
ให้บอสไปบอสหนี โอเคแซมมาต่อ
ด้านล่างนะพี่
ฆ่า เออแย่ละแย่ละเป็นสัญญาไม่ดีแล้วกูบอกเลยเป็นสัญญาไม่ดีละ
พี่พี่ต้องเห็น
อย่าละแต่รอบนี้เราต้องไปมุ่งชั้นสามอ่ะ
พี่ฟัง
เฮ้ยมุ่งมุ่งมุ่งชั้นแรกดิสัตว์อย่ามุ่งชั้นสามไปสัตว์ฐานมึงพังหมดนะบ้านอะ
จะสร้างบันไดขึ้นมาไงพี่
โอ้โหมึงจะเอาชั้นสามไม่ได้เหรอ
ใช่พี่
โดนพี่
พอแล้วครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
งั้นเดี๋ยวกูช่วยช่วยชั้นแรกกันช่วยกันชั้นแรกกัน
ใครอยู่พี่ อ๋อได้
เฮียกูต้องไอ้นี่ก่อนละต้องเคลือบบันไดก่อนไอ้เฮียสักวันหนึ่งถ้ามันถ้ามันพังบันได
เดี๋ยวพี่ขอดูมาตรฐานกำแพงก่อน
อะไรอ่ะ
โอเคได้อยู่
ไอ้เราไอ้เก็บรอบๆบ้านเราหมดแล้วไอ้เจอรี่
ยังพี่ยังไม่หมด
ไอ้หมดเหรอไอ้เก็บไอ้ไอ้เจอรี่ฝากเคลียร์เก็บรอบๆบ้านหน่อยดิเมื่อกี้เห็นมันถือปืนไล่สู้บอสอยู่อะไปเช้าแล้วเราเอ้ยเราต้องตอนนี้ต้องการยานะเว้ยตอนนี้ยาหมดบ้านแล้วใครเป็นหน่วยฟาร์มเข้าไปฟาร์มก็ไปหายาส่วนใครนั่ง
ใครก็ได้ หยิบแฉลงมาทุบให้หน่อยออม แป๊บนึงออกออกได้แล้วออกได้แล้ว
ไอ้ใครที่แม่งชอบทำทรงตรงถนนวางไม้โง่ๆอะไรโง่ๆของมันนะก็ไปฟาร์มยานะ
เอ้า ผมทำสิ่งมีประโยชน์อยู่นะพี่
ไม่เห็นมึงทำสิกูเห็นมึงเขียนอะไรไม่รู้นะมึงไปหายาไป
เออ เขาจะไม่รู้แล้ว สร้างบ้านอยู่ไม่ว่าง
มีใครหายาวะเฮอโหลเซนเซนหายาปะเซนหายาให้หน่อยดิไม่ใช่ว่าสร้างบ้านหมดเธอทำอะไรอะ
ต่อไปชั้นสี่เลย
สักปิดหลังคาอยู่
สร้างเหมือนกัน
เขาปิดหลังคามาตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว
<laughs> มีช็อกสองอันโอเคช็อกโกแลต
แต่ราคามันสีน้ำตาลหรือเปล่าพี่ย้องหน่อยคือละมาชั้นสี่ต่อเลย
เฮ้ย
เอาอะ
ไอ้เหี้ยเยอะไปกูดูแลใครไม่มีประโยชน์สุดตอนเนี้ย
ใช่
ไอ้เหี้ยเต้ไง ประโยชน์น้อยสุดแล้วตอนนี้กูเห็นเนี่ยเธอดูมันทำดิเธอ
<laughs>
ฮะ
เธอดูไอ้เต้มันทำดิ
ทำทำไมอ่ะ
ไอ้เต้กูขอประโยชน์
ปีนปลอดภัยนะ
มึงปลอดภัยอยู่คนเดียวอ่ะไหนเราบอก for team ไงเต้มึงปลอดภัยคนเดียวอ่ะเฮียวิศวกรกอซิล่าไม่ใช่แบบนี้นะเว้ยเฮียรู้จักคือคือแบบช่วยกันสร้างบ้านนะเว้ย
เออแต่
เออมึงใครวะมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านหลทุกคนลงไปในบ้านเลยดิไอ้เต้มึงจะเรียกคนเดียวเหรอวะ
ผมต้องทำทางขึ้นทางลงด้วย
มึงก็ต้องทำดิมาแล้วไม่กูเห็นอยู่ในบ้านแค่สามคนเองวะอ๋ออยู่กันเยอะอยู่กันเยอะแค่อยู่ชั้นแรกกันแต่ชั้นแรกน่ารับรับได้ไม่เยอะนะเว้ย
ใช่ใช่ คำถามคือ
เฮ้ยของวิศวกรไอ้เหี้ยวิศวกรไอ้ออมมานี่ดิของวิศวกรอยู่ชั้นสองดิเหี้ยวิศวกรกูคนนึงก็ไปทำทรงบนหอคอยอะไรมันไม่รู้น่ะ
ใช่ไหม มาแล้ว
มันมีหน้าต่างบานหนึ่งเริ่มบางแล้วอ่ะนี่บานนี้ออมมันจะทะลุมาแล้วสวยเธอ โหไม่ได้ยิงเลยชัด ไม่ปิดจะไม่ได้ยิงเลย
ตูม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 
มีใครขึ้นวิ่งปะวะเหมือนจะไม่มีบอสเลยปะ
ไม่มีพี่ไม่มี
ไม่มีบอสใช่โอเคโอเคสบายหน่วยหน่วยรักษาการเราบอกไม่มีบอสแต่เต้มันต้องทำทางขึ้นทางลงนะเว้ยไม่งั้นมึงจะเล่นอยู่คนเดียวนะเว้ยเต้เล่นคนเดียวไม่ได้นะเว้ย
มาได้คิว
โอ้แต่แต่ยาโอ้แต่ยาไม่จำเป็นแล้วมั้งเนี่ยแต่ก็จำเป็นอยู่เผื่อแบบเราไปฟาร์มเหตุฉุกเฉินไงเกิดได้ทุกเมื่ออาวุธกระทรงกระสุนก็เริ่มจะหมดแล้วเราจะใช้เราจะใช้นี่ตีตลอดไม่ได้นะเว้ยฉะนั้นเราต้องได้เวลาฟาร์มแล้วตอนนี้คือในบ้านแบบโคตรอบอุ่นอะ
ไม่มา
คือใครอยู่ในนี้อ่ะ
ตีตรงนี้
ใครนะไอพีทไงก็เธอขังไว้ไม่หรอ
เออ ไม่แต่เขาไม่ได้ขังเยอะขนาดนี้
แม่งปิดตายแล้วอะเฮ้ยเช้าแล้วไปฟาร์มก่อนเจอกันอยากได้ป๊อกโกแลตกับกับยาใหญ่
ไม่เธอยา
combo ประหยัดกระสุนอันนั้นแหละอันนั้นกระสุนเธอกระสุนลูกซองมั้งกระสุนปืนพกสีแดง
ปืนพกปืนพก มีอะไรจะ
อุ้ยกระสุน ฮะอะไรอ่ะ
แป๊บ
เธอตาย
ใครตาย
ยังหมายถึงว่าเธออาจจะตาย
ไม่ตายหรอกเก่งจะตาย
เอาไปกินไหม
ก็ดี สรุปเราฟาร์มมาทำไมเนี่ย
ไป
เราฟาร์มมากินเนี่ยไม่เราฟาร์มได้กระสุนไงเธอกระสุนมันจำสำคัญเฮ้ยเธอกระสุนโคยานเธอเอาไหม
ผมฟัง
ส่วนเชี่ยนี่อะไรไม่รู้พิษอาหารอะไรไม่รู้มีแมวตูดใหญ่กำลังกระโดดขึ้นไปอยู่ฮัลโหลเฮ้ยถ้าเรามีนี่เราจะมีบ้านไปทำไมวะ
พอสังเกตการณ์ไหมพี่
มึงก็มาอยู่บ้านได้ดีไม่มีใครอยู่บ้านเนี่ยตอนเนี้ย
ใครมาทำหาให้ฟัง
โอ้ยาเยอะมากเลยเนี่ยไอเซนอยู่ไหนวะไม่ไม่เจอหน้าไอเซนเลยวะ
เนี่ยตามหลังผมมาอยู่เนี่ย
กระสุนปืนมีจะเป็นร้อยนัดเลยนะ
เฮ้ยให้บนนั้นเอาคนเดียวพอแล้ว
ผมกับพี่เต้สองคนพอจีจีซีไปเลย
ไม่คนเดียวพอแล้วคนเดียวพอแล้วมึงติดใจอะไรข้างบนขนาดนั้นวะ
โอ้ผมไปสร้างทางขึ้นมาให้เลยพี่ด้านบนนู่นอ่ะ
สุดยอดใครล็อกประตูมันล็อกได้ด้วยมันล็อกไม่ได้ไหนวะเซนอยู่ไหนวะ เฮ้ยเราเอาไอ้นี้เปิดไม่ได้อะ โอ้ไอเซนเอ้ย อ๋อถ้าเปิดฝั่งนี้มันติด เฮ้ยเปิดให้กูด้วยเปิดให้กูเปิดเปิดหน่อย เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วสัตว์เอ้ยไม่น่าลองเลยอย่าปิดนะอย่าปิดนะเธอมันมันมาจากฝั่งนี้ไม่ได้แม่งติดแม่งติดติ่งไม้อันนี้
ทำไมได้ยินเสียงมันพังบ้าน
อยู่ข้างบนปะมันพังจากข้างบนไง
ไอ้เต้ดูให้ได้เลยมันพังตรงไหนอะ
โหพี่มันผมเห็นละ
กูบอกแล้วข้างบนมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอกไอสัตว์มันแค่อยากดูวิวไปงั้นแหละ มึงเห็นมาตอนนี้มึงเห็นบอสป่ะไอเต้
เห็น
เห็นเนาะ
เห็นเห็นใช่ปะพี่เต้เห็นใช่ปะมันกำลังใช้
เฮ้ยมึงลงมาช่วยกูขอร้องแหละ
ลงไงวะถ้าลงไปผมก็ตายดิสัตว์
ลงแล้วรีบวิ่งเข้าบ้านทางลงรถได้ป่ะมึงลองมองดีๆดิแต่ต้องมีคนเปิดประตูให้มึงนะ วิ่งเข้ามาไอ้ออม
มีบอสพี่มีบอสเออใช่วะไม่ใช่ละ
ไอออมมีตัวตามตูดมึงอะ
ผมไม่รอด
เรียบร้อยแม่กูชักกระเดวกระเดวกระเดวอีกละ
ขโมยบอส
ไหนกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูช้าแล้วกูขอไปดูดิข้างบนมันมีอะไรวะถึงอยากขึ้นไปกันจังอะ
เกินไหนโอ้ตอนเช้าแล้วดีกว่า
ลูกศรนะลูกศรที่มึงทำไว้ช่วยไหม
ไม่อะหายหมดเลย
แล้วขออนุญาตไปเคลียร์เก็บรอบๆบ้านก่อน
มันเด็ดผมไปหลงทางพี่
ไหนกูขอดูข้างบนหน่อยดิไอ้เหี้ยมันมีเหี้ยอะไรวะขึ้นไปถ้ากูไม่เห็นวิวอะไรเห็นแต่ไม้รอบๆนะอย่าด่าแม่งเนอะ
มันเหมือนรังนกเลย
เออมันไม่มีโอ้ย รังนกของแท้
ค้อนหายไปไหนพี่มีค้อนอีกไหม
อยู่บนบ้านเต็มเลยคอนอะบ้านที่มึงทิ้งไม่เอาอะไอ้เหี้ยที่มึงทิ้งมาแล้วสุดท้ายมึงก็มาลำบากเขาอะก็มึงก็คิดเอา เอาไปไอ้เหี้ยเอาไปไป
<laughs>
ฟาร์มดีฝ่า
พี่เต้ ใช่พี่ปีผมมาช่วยแล้วพี่ไม่ช่วยพี่เต้ ไปดูสิ่งสุดยอดที่ผมสร้างดิพี่
ใครว่าทำอะไรวะ พี่หายพี่ทำเหรอพี่บอกมาดิ
อะไรไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
เด็กไหนมันทำวะ
ปลอดภัยชัวร์ดูนี่
เธอจะปิดตายมันเหรอ
ปลอด
<laughs> มึงทำอะไรอะมึงเป็นอะไรมึงโดนขังเหรอ
เออ
ไม่คนเขาเป็นห่วงมึงหรือเปล่า
อ๋อคือกลัวตายว่างั้น
ใช่กลัวมึงตายอ่ะเขาเลยปิดตายมึงไว้ในนั้น
เออ ไม่รู้อ่ะพี่ เต้กระโดดแข่ง
แล้ว แล้วจะเอาออกไงอ่ะ
พี่ไม่กบ
ออกไงอ่ะไม่รู้เหมือนกันวะ
พี่ไม่กบพี่ไม่กบไม่อะไร
ผมโดนแมวข้างขังเว้ย
พี่ใต้นี่มันมีสิ่งที่เรียกว่า โรคจิตอย่างนี้เนี่ย
อ้าไอ้เหี้ยมืดแล้วมึงขังไอ้เต้ไว้เหรอ
ใช่พี่
เต้เต้เห็นเต้ปะ
เลย
ขังมิดเลยอะ
กูขอให้ข้างบนเจอบอสไอ้เหี้ยแล้วจบจบไปซะไอ้โศกนาฏกรรมข้างบนอ่ะ
โศกนาฏกรรม
ไม่
เป็นโศกนาฏกรรมไปเลยขอให้แม่งตายไอ้พีมันออกได้ยังวะ
แต่บอส พี่เต้ขอ
ดีตัวตายละ
มีใครขึ้นรันปะ
ผมเองพี่เจอกันพี่เต้
ขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ยแล้วมึงจะมาลำบากบ้านหลังนี้ไหมมึงอยู่ข้างบนมึงก็อยู่ข้างบนไปดิสัตว์
ไม่ผมมาช่วยไง
โอ้โหเสียงบอสมาแล้ววะบอสอยู่ไหนวะ
เจอกบฏตัวจริง
ใครอยู่ชั้นแรกปะวะ
โอ้ย
เฮ้ยบอสอยู่นี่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 เฮ้ยเฮ้ยไกลเขาลงมาข้างล่างหน่อยไอ้ปั๊ม
อุ้ย
ฮะฮะ
ชั้นหนึ่ง
ผมไปอยู่พี่
ไหน
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่หน้าประตูเลยอย่าอะไรอย่าอะไรเฮียชั้นหนึ่งโดนหนักชั้นหนึ่งโดนหนักชั้นหนึ่งโดนหนักเธอชั้นบนเป็นไงบ้าง
ชั้นบนผมว่าน่าจะ
ชั้นบนเหรอ
ไม่มีใครอยู่ชั้นบนเลย
ชิล
ไม่เขาเมื่อกี้เขาอยู่ชั้น
อุ้ยอุ้ย
โอเค
บน
ผ่านแล้วพี่
โอเคโอเคไอ้เหี้ยมันโจมตีข้างๆบอมโจมตีข้างๆข้างซ้ายข้างซ้ายเราอะไรจะแตกฮัลโหลเต้ถ้ามึงไม่กลับมาตอนนี้เราจะแย่แล้วนะเว้ย
พี่ก็ผมติดอยู่อ่ะพี่
แล้วใครไปขังมึงวะ
ไอ้หอ
ไอ้ออมพี่
ไอ้สัตว์เออ แย่แล้วไอ้เหี้ยบ้านเราอะไรจะพังแย่แล้วมันมาแล้วเฮ้ยมาเติมมาช่วยชั้นบนหน่อยช่วยชั้นบนหน่อยช่วยชั้นบนหน่อยไม่ได้เว้ยนี่คือหัวใจของเราไอ้เหี้ย
แล้วใครปิดประตูบ้านวะ
พี่ต้อง พี่
ประตูบ้านมันล็อกก่อนพี่เดี๋ยวกูเปิดให้
เออ
มึงเข้าทางลงรถปะถอยที่ถอยถอยถอย เฮ้ยไม่เปิดไม่ได้วะใครเขายืนอยู่หน้าประตูเฮ้ยแล้วปิดทำไมอ้าว
อ้าว ไม่ปิดอ่ะ
ไม่ปิด
ไม่ปิดอ่ะ
ไอไอพีไอพีต้องมาเข้าหลังบ้านพีทไอพีได้เจอรี่รอรับอยู่ต้องเข้าหลังบ้านเข้ามายัง
ฟังละ ยังกำลังหาทางเข้าอยู่
มาเร็ว เดี๋ยวผมไปทำทางเก็บ
เฮ้ยทำไมประตูนี้มันปิดตายวะ
อ๋อเนี่ย
พี่ตอนตอนเช้าพี่มาช่วยผมเอาออกออกออกเลย
เดี๋ยวพี่
เออไปไปช่วยเต้ออกไงดิ
โอ้
ไม่
รีตัวเถอะนะ
ของมันเยอะป่ะไอเต้มีอะไรบ้างไอตัวมีค้อนอันเดียวมึงก็รีตัวไปเลยสัตว์ถ้ามึง
ผมกำลัง
ไอ้แล้วผมมี
กำลังจะพูดว่ามีค้อนอันเดียวอ่ะอุ้ยพื้นโพพื้นโพพื้นโพชั้นแรกชั้นแรกพื้นโพ
พี่พี่แล้วแม่งเนี่ย
โอ้ไม่มีค้อนไม่มีค้อน
อุ้ยค้อนหมดเหรอเดี๋ยวกูไปฟาร์มมาให้ค้อนอ่ะเจอละค้อนกับป๊อกโกแลต
เดี๋ยว
ยังไม่ยังหา
โอ้
shop ไม่เจอเลยว่ะเก็บตังค์ไปทำไมวะเนี่ย
เหมือนตอนตามไปทำให้ซื้อของอยู่เปล่า
หรอ
แต่แต่อัพ
งั้นกูต้องไปตายทั้งรอบละ
ใช้ตังค์อยู่
แล้วสมมติถ้าไม่มีอะไรกูจะได้ด่าไอออม ว่าแม่งหลอก ยาใหญ่ทิ้งอะไรไปดีวะทิ้งแฉลงไปแล้วกัน
ใครมันสร้างอนุสาวรีย์วะที่มันเหมือนรังนกเลยว่ะ
เออมึงไม่ต้องไปอยู่หรอกข้างบนน่ะกูขอร้องแหละอยู่ข้างล่างเถอะเมื่อกี้บอสมันบุกแล้วบ้านจะพังนะเว้ยเราต้องการกำลังเสริมข้างล่างนะเว้ย
เสียใจอ่ะพี่เต้ไม่อยากไปช่วยพวกเรา
เศร้าจริงขนาดไอออมยังเศร้าอ่ะแต่อันนี้จะอยู่ไปอีกสิบปียี่สิบปีนะเว้ยเต้แล้วคนรุ่นหลังก็จะบอกมันคือแบบเขาเรียกสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอ่ะ
เต้ถึงขุดไป
ออกเข้าใหม่มันก็หายแล้วปะ
ก็จริงไอ้เหี้ยนี่เขาไม่เคยอินกับเหี้ยอะไรเลยนะเว้ยไอ้สัตว์ อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยแล้วใครมันมาหมกของตัวเนี้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไหน
ไอ้เหี้ยใครอ่ะ
โอ้โห
ไหนพี่ไฮอยู่ไหนอะ
เฮ้ยใครอ่ะไอ้เหี้ย
พี่ใครอะ
หมกของ
โอ้โห
พี่
อะไรตรงเนี้ยเฮ้ย
โอ้ย
ใครอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยเซนเหรอโอ้โห
โอ้ย
โหดร้ายมาก
ไอ้เหี้ย impostor ไอ้สัตว์กูว่าแล้วของข้างบนหายไปไหนหมดไอ้เซนนี่เองไอ้เหี้ยขังมาดิเฮ้ยมึงมึงสร้างมึงสร้างมึงสร้างคุกดิมึงสร้างคุกดิเฮ้ย เอาไอ้เหี้ยหาเองเขาบอกว่าต้องมารวมข้างบนคนอื่นก็ต้องต้องกินต้องใช้ใช่ปะ
อ่า
เออ
เออไอ้เหี้ยไม่ทำเพื่อส่วนรวมเลยไอ้เหี้ยนี่อยากติดคุกเหมือนไอ้เต้นะกูว่าต้องทำคุกแล้วว่ะกูต้องมีคุกแล้วว่ะว่ามีกบฏว่ะที่เรา
เอาพี่ผมผมกำลังสร้างคุกพอดีเลยพี่
ใช่หรอกูว่ามีกบฏแล้ววะไม่เอาฉันไม่เอาข้างบนอ่ะใช่หรอเออสร้างดิไอ้เซนมานี่ดิในฐานะที่ศาลตัดสินแล้วว่าคุณเป็นกบฏก่อต่อราชอาณาจักรของเรามานี่เฮ้ยสร้าง
หน้าบ้านเลย
เนี่ย
แบบให้มันเข้าได้ดิให้แบบมีช่องไอ้เซนมานี่เซนมานี่เซนมานี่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 ไปอยู่ในนี้หนึ่งคืนสมมติถ้ารอดมาได้ทุกคนจะให้อภัยแต่ถ้าไม่ได้ก็จบแค่นั้นไปเข้าไปเร็วในฐานะที่คุณเป็นกบฏไม่ต้องปิดวินนะปิดแค่แบบแท่งเดียวพอให้มันให้มันมอง
เนี่ยพี่ อยู่ตรงแคบ
เคพี่
เห็นข้างนอกอะ
เคพี่เคพี่
ไอสัตว์กูก็บอกอยู่ปิดเอ้ย
อุ้ยมีมีหัวอยู่
เฮ้ยเข้าบ้านดิเข้าบ้านก่อนแต่ละคนแม่งดื้อชิบหาย
รีบปะ
เออ
รีบปะ
พี่อะไร
พี่ว่าไงมืดพี่อ๋อก็อยู่แบบมืดไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวพี่ไปช่วยตอนเช้าน้อง
ตรงนี้มันเป็นช่องเลยพี่เป็นรูเลย
ประกอบดีหาวิศวกรมาประกอบดี
ตรงนี้พี่
ตรงไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ
ช่องนี้มันมันยิงได้อยู่พี่ไม่ต้องปิดก็ได้
ช่องไหนช่องไหน
ในตรงผมเนี่ยฮะ
ช่องนี้น่ากลัวอยู่นะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่ผมก็ยืนยิงมันฟรีอยู่พี่
ปิดนิดเดียวพอแล้วเธอ
เดี๋ยวดู
ขึ้น
ไม่ต้อง
กันพี่
ไหมไม่ขึ้นจะปิดแล้วนะ
ปิดก็ได้มั้ง
ไม่ต้องปิดก็ได้พี่อ่า
ปิดนิดนึง
กันไว้เพื่อ
ขังพี่พีทอีก
กัน
เอ้า
บอกแล้ว
อ้าว
บอกบอกแล้วว่าถ้าไม่ขึ้นมาจะปิดจริงๆแล้วนะ
พี่ออกไม่ได้เหรอ โดดหน้าต่างไปดิเฮียทำตัวให้มันเออทำตัวให้มันฉลาดฉลาดหน่อย อ้าวกูโดดลงมาด้วยทำไมเนี่ยช่วยด้วยไอ้เหี้ยเปิดประตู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 สิไอ้เหี้ยใครเขาปิดวะไอ้
แล้วพี่ ผมสร้างมัน บ้าน
ผมตาย
สัตว์เอ้ ยเกือบแล้วเกือบแล้วกูเกือบตายแล้วคืออะไรวะคือไม้ทำไปเพื่อแบบให้เปิดจากข้างนอกไม่ได้เหรอ
เพื่อ
<laughs> เพื่อแล้วอะ
เพื่ออะไรวะ
เฮ้ยไปช่วยเซนออกมาดิเช้าแล้วมันออกมันออกได้เอาเอาไอ้เฮียนี่กบฏหนีคุกนี่ว่าไอ้สัตว์
ออกยังไงวะไม่เห็นมีทางออกเลย
นี่ต้องโดนอีกรอบปะนี่ต้องติดคดีอีกรอบปะนี่ต้องติดคดีอีกรอบปะอันนี้คือหนีนะอันนี้คือแหกคุกนะ
เออ
ติดพี่ติด
อีกรอบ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 
อันนี้ต้องโดนอีกรอบนะแหกคุกอะโหวตครับทุกคนโหวตว่าไง
ติดติดพี่ติด
ติดติดติด
ติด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 
ติดติดไปแล้วสี่ไปแล้วห้า
งดออกเสียง
งดออกเสียงเฮียอะไรเฮ้ยเอาแม่งเข้าไปด้วยดิสัตว์ไอ้เฮียช่วยคนช่วยคนผิดหรอมึงอ่ะเฮ้ยสร้างคุกดิเต้มึงสร้างคุกดิไอสัตว์ช่วย
ครับ
ได้พี่
คนผิดหรอมึงช่วยคนผิดหรอ
เอาคุกเดินไหมพี่
มึงช่วยคนผิดหรอไอ้เฮียนี่
คุกใหม่เลยคุกใหม่เลย
มึงไปอยู่ด้วยกันเลยสองคนอ่ะมึงช่วยคนผิดหรอเฮ้ยฮัลโหลไอ้สองคนนั้นมานี่ดิเซนกับไอออมมานี่ดิหลงอะทำเป็นหลงทำเป็นหลงพอบอกติดคือปุ๊บหลงขึ้นมาทันทีอะไรคือติดคือปะ พวกคนไม่ดีกบฏต่อบ้านเมืองที่นี่เขาบ้าอำนาจกันเผด็จการมึงอยู่ด้วยมึงอยู่ด้วยมึงอยู่ประเทศอะไร
ครับ
ประเทศอะไรวะพี่
ไปที่อะไร
ไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ฮัลโหลเซนเฮ้ยทำโถส้วมมันด้วย ทำไงไอ้สัตว์ยากเลยเนี่ยโถส้วมปูพื้นนะอ่ะปูพื้นได้เฮ้ยไหนวะไอ้สองคนนั้นเฮ้ยเจอแมวแล้วแมวมานี่มา
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงผมขอแป๊บเดียว
เร็วดีเร็วดีน้องเฮ้ยเร็วเฮ้ยเร็วเฮ้ยช้าว่าไ
เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้ว
ได้
อ้เหี้ยวัยรุ่นใจร้อนเว้ย
ชิบหายละ
เดี๋ยวเข้าไป
โอ้ยไม่ได้
หลงอ่ะโอเคไม่เป็นไรไงขังไอ้ออก่อนแ
ชิบหาย
พี่ดิ
ค่นี้ ลาก่อนมึงอ่ะแค่นี้พอไ
เลยเออ
เอ้ยเข้าได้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 
ป โอ้ยเฮียบอสมา
ดีพี่
หลังบ้านเข้าได้นะหลังบ้านเข้าได้
อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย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 
โอ้แหลกโคตรแหลก โคตรแหลกเลยพี่โอ้โห
ปกป้องบ้านปกป้องบ้านบอสมาบอสมาบอสอยู่กับกูบอสอยู่กับกูเฮ้ยบอสบอสพังขวาแล้วบอสพังขวาฟังบอสพังขวาแล้ววิศวกรตัวด้วยวิศวกร
พี่ มันพังบ้านไปแล้ว
ค้อนไปไหนหมดอะ
ตายพี่วิศวกรตายหนึ่ง
ไอ้เฮียเอ้ยแย่แล้ว
ค้อนหายไปไหนหมดวะ
เฮ้ยใครมีคอบ้างอ่ะ
ไม่ม
ไอพีทนี่ว่ะ
ี
ตรงนี้จะต่อได้จังไหน
เฮ้ยกูไปกูไปนี่ชั้นแรกนะ ไอพีท
ไร
เราจะรอดปะเนี่ย
รอดิ
พี่ยอมแม่คุก
ไอออมมึงแหกคุกเหรอผมละ
ผมตายพี่
เอานึกว่าแหกนึกว่าแหก
นั่นแหละนั่นแหละนั่นนั่นแหละเหตุผลของคุกเราเว้ยคือให้มันตายไอ้เหี้ยถ้ามันอยู่แบบสุขสบายมันจะมันจะมีคุกไว้ทำไมถูกปะล่ะมันต้องอยู่แบบมันต้องอยู่แบบเอาชีวิตรอดตะเกียกตะกายอ่ะ
โดนลุก
เอาแล้วมึงมาได้ไงเนี่ย วิ่งไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยขวาขวาพังหายหมดเลย
ไหน
บันไดไปแล้ว
โอ้
ทำไมหายไปหมดแล้ว
โอ้ต่อไม้ไม่ได้
มาแล้วพี่
ต่อไม่ได้เหมือนกันต่อไม่ได้เหมือนกัน
ผมมาแล้วพี่
โอ้โหค้อนหายไปไหนหมดอ่ะ
ไม่ ไอ้เหี้ยไม้ไม้ไม่ได้เลย
ต่อไม่ได้แล้วว่ะโอ้บ้านเราพังหมดแล้ว
ยางน้องยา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 ง
เฮ้ยพี่ค้อนอยู่ไหนพี่
กำแพงไม่เหลือแล้ว
มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันไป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 แล้วเช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว
เดี๋ยวให้ชน
ค้อน ค้อนอยู่ไหนเดี๋ยวผมเอง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกำแพง
มันหมดจากวัดหรือมันคืนหรือมันมีคืนหนึ่งวะถ้าตาม
พี่มันยัง
step อะคืนนี้มันควรเป็นคืนสุดท้ายปะ
มันยังเป็นบ้านอยู่ใช่ไหมพี่
ยังเป็นบ้านอยู่น้องก็แค่ต้อง renovate ต่อเติมใหม่นิดหน่อย
ไม่ใครมีค้อนให้ไหมวะ
โหลตอนเนี้ยเราต้องการคนเว้ยไอ้พวกที่ทำผิดก็กลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีแล้วก็ช่วยผ่านคืนนี้ไปให้ได้ได้ป่าวะคืนท้ายเว้ยอันนี้คืนท้ายของแท้ละคืนที่สิบเฮ้ยฮัลโหลเปิดประตูนี้ดิไอ้ใครวะเนี่ยออมกับเซนอะใครวะไอออมนี่หว่าเปิดประตูดิออม
ว้าย
เปิดเหรออ่ะเปิดแล้ว
โอเคแล้วก็ไม่ต้องให้มันปิดละเพราะว่ามันข้างนอกเปิดออกมาไม่ได้
บ้านไปหน่อยวะพี่
มึงเห็นลูกศรที่ไอออมอุตส่าห์ตั้งใจทำไว้ปะล่ะ
ไม่
ไม่ใช่ปะกูก็ไม่เหมือนกันตอนนี้ต้องการยาเหมือนว่าเหมือนว่าน้องๆไอเซนเลือดแดงแป๊ดเลยโอ้เชี่ยอย่างกับต้นไม้โลกอะไอออมมองตรงนี้ไปดิ เหมือนกับต้นไม้เลยเฮียของไปไหนหมดอะของอยู่ชั้นแรกอะถ้าชั้นแรกมีแค่นั้นก็คือมีแค่นั้นแหละ
เอาไปฟาร์มดีกว่าเจอรี่
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนเซนไม่อยู่ไงเมื่อคืนมันมันมันแบบมันทรมานอะ
โอ้โห
อืมมันยังไม่
ทุกคนเขาต่อสู้แบบแลกชีวิตอะแต่เซนเดินทำทรงอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อะไม่คิดดูเอา
มันยังไม่มีประตูเลยพี่
ไอปลามันแลกชีวิตไปเองอะแต่ว่าเซนแบบเดินทำทรงอยู่คนเดียวอะไม่คิดดูไม่คิดดู ไอเจอรี่นี่ต่อแบบต่อสู้จนหลังชนฝาวินาทีสุดท้ายที่แบบมันโดนมาโดนเก็บสี่ตัวลุมที่มุมอะแต่มันก็ยังสู้จนวินาทีสุดท้ายจนมันก็รอดมาได้อะแต่เซนก็เดินทำทรงอยู่ที่ไหนไม่รู้อะไอออมนี่คือโดนกินขาขาดไปข้างหนึ่งอะแต่เซนก็ยังเดินทำทรงอยู่ไอสัตว์มืดละ มืดแต่พูดไอพีนี่ต่อสู้แล้วแขนหายไปข้างหนึ่งอะใช่แล้วก็สวมหมวกให้กับไอออมแล้วก็บอกว่าแกก็เป็นได้นะฮีโร่เหมือนคนละเรื่องว่ะคืนท้ายเว้ยทุกคนโชคดีมีชัยโชคชัยมีเจอรี่กูขอเหลือแค่เฮ้ยแล้วใครแล้วใครเขาอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิเดี๋ยวเขาแกะให้ก็ได้
อะไรเนี่ยทำทำไมเนี่ยใครวะเนี่ย
พี่ไม่รู้ใครอะ
ไอไอพีมึงไปขังขังไอเซนทำไมอะ
เปล่า
ฮัลโหลเซนใครทำเซนวะ
ก็ปล่อยยังไงวะ
โอ้แย่ละไอเฮียไม่มีเวลามาพูดละ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ไม่มีเวลาใครขึ้นลันป่ะมีใครขึ้นลันป่ะไม่มีกระสุนเลยไอเฮียเอ้ยต้องให้เซนออกมาว่ะไอเฮียเอ้ยมึงจะไปขังเซนทำไมเนี่ย
แบบลำบาก
เราไม่เราไม่มีบุคลากรนะเว้ยโอ้เซนแม่งเลือดปิดเดียวรู้สึกเหมือนเราจะแพ้เลยว่ะคืนเนี้ย
ไม่ผมพี่ผมรู้ว่าอยู่พี่
ไอเต้มึงอยู่ไหนวะ
อยู่สถานที่บ้านผมพี่
ไอสัตว์เอ้ยกูบอกคืนสุดท้ายเล่นด้วยกันไม่ยังอยู่ฐานที่บ้านตัวเองตอนนี้สิ่งเราทำได้ก็คือต้องทำแบบเนี้ยแล้วก็รอตอนเช้าแล้วก็ออกไปเคลียร์เก็บที่ตัวเล็กๆอ่ะ
ผมเองผมเองผมก็จัดการฮะ ประตู
ตัวเขาอยู่นอก
โอเคพี่ประตูเราหาละ ยอดเลย
เฮ้ยทางเข้า ปิดทำไมอ่ะเธอแล้วเจอรี่ก็ออกเข้ามาไง
เอาอ่ะเออว่ะลืมเลยเฮ้ย
ปิดทำไมอ่ะ
พี่ชาย
ไอเจอรี่เข้าไงวะ
เลย
ไอเจอรี่ไม่ ไอเจอรี่มันภักดีมาตลอดนะเว้ยเราปล่อยให้มันตายที่นี่ไม่ได้เจอรี่กูจะช่วยมึงเองเจอรี่กูจะช่วยมึงเองเจอรี่อดใจไว้ เจอรี่เข้ามาไอเจอรี่เข้ามาเฮ้ยปิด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 
เออว่ะ ลืมไอเจอรี่เลย
พี่ว่าใครเหรอวะ
ปิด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  ไออ๋อไม่ฉัดบอสอยู่ข้างหลังมึงไม่ใช่หรอ
ไอ้เหี้ยสัตว์ไอ้
เยี่ยมันเป็นหนูที่ภักดีมาตลอด โอ้โหคือเราไม่ทำอะไรเลยเหรอคือเราลืมยืนหลบ คือเรายังไม่ทำอะไรเลยเหรอคือเราจะยืนหลบมุมอย่างเดียวเลยเหรอขังไม่ดิไอพี่ขังไม่ดิขังไม่ดิขังดิขังดิ
บน
ไป
ขังดิขังดิเอา
เอ้า
เอาเดินหนี สวยเหลือแค่ตัวเล็กแล้วออกไปฆ่ามันดีกว่าออกไงวะเนี่ย จบแล้วเว้ยชนะแล้วว้าว
จะ
พี่เอาผมออกไปหน่อยพี่
เย้
แล้วถ้าเราจับตัวก็ก็จะ
วันที่สิบเอ็ด
เฮ้ยช่วยด้วย
สิบคืนสุดโหด
พี่ผมติดวะ
อยู่ไหนอะ
อยู่บนหอคอยมันไงโอ้โหเฮ้ยมึงขึ้นมาข้างบนหน่อยดิ
ไหน
มึงเหมือน ไอ้เต้มโผล่หัวมามึงโผล่หัวมาโอเค
เต้อยู่ไหนอะ
ไหนพี่ไหน
มึงไม่เห็นมันจริงเหรอ
นะ
บ้านผีสิงพี่
ไอ้เหี้ย